สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้เอ่อ ง่วงแล้วเพราะว่าเมื่อคืน นอน นอนดึกแล้วก็นอนตื่นแล้ว ตื่นเร็วก็นอนหลับไม่ไม่ค่อยพอก็แอบ เข้านอนเร็วกว่าคืนนี้เร็วๆนี้จะเข้านอน โอเค อ่าพูดถึงอะไรวันนี้ ช่วงนี้ผมยุ่ง กับเอ่อธุระในชีวิต ก็มีโอกาส ฝึกพูดหรือเรียนภาษาไทยน้อยกว่าปกติ น่าจะ อาทิตย์หน้าจะจะดีขึ้นแล้วจะกลับ มีเวลามากมากขึ้นแล้ว ตอนอาทิตย์นี้อะมีหลายอย่างที่ต้องทำทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับ ก็ แค่ อ่านหนังสือทำแองกีแล้วก็ทำ บล็อกนี้น่าจะ น่าจะแค่นั้นนั่นแหละไม่ค่อยมี อะไรอื่น ที่ ทำ ทุกวัน อืม ไม่เป็นไรเรื่องนี้ ต่อไปได้ โอเคกับแฮร์รี่พอตเตอร์วันนี้อีกครั้งผมอ่าน สีหน้าใช้เวลาประมาณ ประมาณเท่ากับ ทุกวันช่วงนี้ สามสิบหกสามสิบเจ็ด เอ่อนาทีนาทีนะครับ เอ่อแล้วก็เกิดอะไรขึ้น เอ่อ ในในเรื่องโอเคเป็นจะมีสปอยเลอร์โอเคถ้าไม่อยาก รู้เกิดอะไรขึ้นในแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มที่สอง ก็ ปิดวิดีโอตอนทีนี้ตอนนี้ เอ่อเพราะว่าใน ซีน่า นี้ที่ผมอ่านวันนี้อ่ามีอะไร เขา ที่ว่าเมื่อวันผมอธิบายว่าเขา ลองทาง ไปไปทางผิดตอนตอนใช้วิธีพิเศษสำหรับแม่พ่อหมดแม่หมดเข้าไปร้าน อะไร เอ่มกับ เอ่อครอบครัววีสลีแต่ว่าเขาทำผิดแล้วก็ในที่สุดในที่สุดเขา ในร้านอื่น แล้วก็บังเอิญ ว่าเจอ แมลฟอยที่ร้านนั้นแต่ว่าไม่เจอเพราะว่าเขาเห็นแมลฟอยกำลังมาก็ไปแอบในตู้ ก็มีโอกาสที่ เอ่อฟัง โฆษณา ระหว่าง นายมาฟอยก็เป็นเดรโกเป็นพ่อของเดรโกมาฟอย กับเอ่อ อะไรนะพ่อค้าที่ร้าน ก็น่าสนใจ แล้วก็หลังจากมาฟอยกับพ่อของเขาอืมเอ่อ ออกจาก ไปจากเอ่อร้านแฮร์รี่ออกไปด้วย แล้วก็เขาเดินเดิน แล้วก็บังเอิญด้วยเขาเจอเจอกับแฮกริดเป็นเพื่อนของเขา เป็นเอ่อพนักงานที่ฮอกวอตส์ด้วยแต่ว่าเป็น เพื่อนสนิทของเขาด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเปิดกับเพื่อนด้วยเปิดกับฮาร์ไมโอนี ผู้หญิงเอ่อเพื่อน สนิทจากฮอกวอตส์แล้วก็ ในที่สุดเจอกับครอบครัววีสลีย์ด้วย ก็ น่าจะไม่ไม่ไกลจาก ที่เรา พยายามไปตอนตอนแรกเพราะว่าเขา เข้าไปในร้านนี้แล้วก็วิสลีย์ไปร้านนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมาเขาใกล้ๆกัน ไม่มีปัญหา อืม แค่อันนี้ไม่ไม่มีเยอะในใน ช่วงนี้ ในเรื่องช่วงนี้ โอเคสคิดว่าสำหรับวันนี้พอแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ